ฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญมาก ๆ และอยู่ในโทรศัพท์มือถือ Samsung เท่านั้นครับ นี่ก็คือเรื่องของการลบเงาต่างๆ ลบแสงสะท้อนต่างๆ ออกจากรูปที่เราถ่ายครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายเอกสารครับผมเราใช้โทรศัพท์มือถือ Samsung เราถ่ายครับ และฟีเจอร์นี้ครับอยู่ในโทรศัพท์มือถือ Samsung หลาย ๆ รุ่นครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหม่ ๆ อย่างตัวที่จะนำมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างตอนนี้ก็คือ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ เวลาที่เราจะถ่ายรูปเอกสารครับ เราก็จะพบว่ามันจะเกิดเงาขึ้นมา เป็นประจำเลยใช่ไหมครับ แล้ววิธีแก้ไม่ได้มีอะไรยากเลยครับ ถ่ายเข้าไปเลยครับ ถ่ายตามปกตินี่แหละ จากนั้นครับกลับมาที่รูปที่เราถ่ายครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นมาเลือกตรงรูปปากกานี้นะครับ เพื่อทำการแก้ไข จากนั้นครับให้มาแตะที่จุด สาม จุดที่มุมขวาด้านล่างนะครับ มาแตะที่คำว่าตัวลบวัตถุครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีตัวเลือกให้เรา สอง ตัวก็คือจะลบเงาหรือจะลดแสงสะท้อนนะครับ เราเลือกลบเงาสิครับผมป๊าบเข้าไปลบเงาครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวเงามันจะจางหายไปแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะแต่หากในกรณีที่เป็นแสงสะท้อนมากๆนะครับผมเรามาแตะที่คำว่าลบแสงสะท้อนก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับผมลบแสงสะท้อนฮะกรณีที่มันเป็นวัตถุที่มีแสงสว่างมากๆพวกนี้ครับมันก็จะช่วยลบแสงสะท้อนของเราออกไปครับแล้วก็ลบเงาออกไปด้วย สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ลองดูครับวิธีนี้จะช่วยทำให้รูปถ่ายเอกสารของเราหรือวัตถุอื่นๆ เงาหายไปหรือจางลงไปได้เยอะมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ